สวัสดีครับ พบกับสวัสดีครับผม
เอามาแหมา สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับ ช่องควานหำสายบันเทิงครับ วันนี้ก็นี่ควานแม็กสวัสดียังสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับผมั
บนี่ก็ควานแม็ก
พบกันอีกแล้วมื้อนี้
โอเคไม่เห็นยังเลย
มาดีดแห้งมาเอาบางนั้น
แม่นะเอาตอนเที่ยงเลย
ตอนเที่ยงเลยอยู่นี่ฮอนๆ
โอ้สุดยอดเลยนะ
กินเอ็มร้อยหมดไป2 ขวดแล้วนี่ดีดแห้งเลย
ได้ดีที่มึงมันดีจังไหน
ดีดจังสี่เนี่ยเห็นบ่นี่
ได้ดีเดี๋ยวนะ
ดีดไหม
ดีมั้งดีนะ
ดีด
บางนัดผู้ใดนี่
โอ้ยบางนั้นไอ FC ให้ครับ FC
ซี่ อย่างหลายเลยเนาะ
เจนุ้ยให้หลายเลยครับคุณ
เจนุ้ยเขาให้ทั่วพัทยาเลยเนาะ
แม่นครับทั่วพัทยาเลยใช่ครับ
ใช่ไหม ให้ทุกสวนเลยเนาะ
ให้ทุกสวนนะครับ
โคตรดีอ่ะโอ้ยขอให้ถูก12 ล้านเด้อเจนุ้ย
ขอบคุณเจนุ้ยพี่นุ้ย
พี่นุ้ยใจดีนะครับ
ของเรา
สุดยอดสุดยอดสุดยอดดูสับปะรดสวยๆเอาไปให้ช้างกินนะครับวันนี้
รถก็ สวยมากเลยครับ ต้นเท่าเอวเลยสับปะรดเนี่ย
วันว่างๆนะครับดู เหยียบก็หลุดนะครับ
เหยียบเอาครับไม่ต้องฟันเลย
เนาะสุดยอด โอ้ สวยงามสวยงามนี่อันนี้ไร่เท่าไหร่นะนี่
ไร่ หนึ่งอะไรนะ
ไร่ 1,000
ไร่ 1,000 ครับ
ไร่ 1,000ใช่ไหมกินได้มันกี่วันครับไร่
สวยเลยครับ
1,000 นี่
ไร่ 1,000 โอ้หลายวันอยู่ครับได้หลายเที่ยวอยู่ประมาณ10 กว่าคันได้ไหมครับ
10 กว่าคันรถใช่ไหม
ครับผม
10 กว่าคันรถก็10 กว่าเชือก
10ใช่
ก็แบ่งๆกันไปเนาะช่วงนี้เพราะมันหลายส่วนนะช้าตกงานใช่ไหม
ครับ ครับผม
โอเคโอเคงั้น เดี๋ยวฟันสับปะรดก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่สวนโอเค
ครับผม
โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เนาะ
เสร็จเรียบร้อยดีครับวันนี้
เรียบร้อย อาหารช้าง
อาหารช้างเหลืออาหารคนครับ
โอเคไปเจอกันที่สวน
<laughs> ครับผม เจอกันอยู่สวนครับ
โอเค
สวัสดีครับ พบกับสวัสดีครับผม
เอามาแหมา
สวัสดีครับ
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 พบกันแล้วครับสำหรับช่องควานหำสายบันเทิง
ครับ
วันนี้
สายฮานะครับ
สายฮาวันนี้ก็ มาแนะนำตัวทีละคนจากฝั่งนู้นก่อน
ครับ
ควานเอ็มครับสน
ได้สนอแล้ว
ครับพบกับควานจัดแก้วสุขครับ
นี่ก็ควานอะไรนะควานแม็กจุกลู
โอเคครับวันนี้ก็จะมากินส้มตำครับ
ตัวนี้
จากเอาสับปะรดมาครับ
ส้มตำ
แล้วก็มีสายบุญครับ
บริจาค
บริจาคของเราคือ
ไก่
ไก่นะครับ ไก่วิเชียรนะครับ
ไก่วิเชียร
อบ โอ่ง
ไก่โป่งไก่โป่งครับ
ไก่อบโอ่งแล้วก็ไข่อันนี้คือไข่อะไรไม่รู้ครับ
ไ
ไข่เป็ดครับไข่เป็ด
ข่เป็ดครับ
ไข่ไก่
นี่ครับดูวิธีกินนะครับ
ไข่ไก่เสียท่านจ้าเจ้าไวๆ กินแล้วเหรอโอ้ยอร่อย
โอ้ อร่อย
อร่อย
ไหนอ่ะชิมเบิ้งเบิ้ง
อุ้ย
ขอบคุณครับสายบุญนะครับ
ลองมือก่อนลองมือก่อน
โอ้ยทำไมมันต่ำแท้ต้องลุกกินแล้วเนี่ย
ต้องพริกในเด้อครับพี่น้องเด้อ3-4 ตอน
อย่าฝ่าว่าผมกินนี่ก่อน
แซ่บบ่ครับ
นี่กินไข่กินไข่ครับพี่น้องสิได้มีแห้งมีแห้งหลาย
กินข้าวกินข้าว
ดีกว่ากินไอ้มะพร้าวอยู่ครับ สอง สามเทือได้อยู่นี่
นะ
ลิสเกก่อนอู้มันลูกไอ้ตัวนี้มือ
ขอบคุณช่อง ควาน หำบันเทิงนะครับ ที่เขามีสายบุญมาฝากนะครับ ส้มตำกับไก่ย่างวิเชียรนะครับ
แต่ว่ารถเจ้าคอยกินอย่างเดียวได้บ้านนี่ขอรถเจ้า
เผ็ดเผ็ด
สวัสดีว่าครับ อวยเขาว่าตูดนะครับ ตูดว่าอะไรกอดกอดกอดด้วย
ภาษาลาวขึ้นมาดาก
คือเผ็ดแต่นี่
กินรถครับกินรถ
คือเผ็ดแต่
เสียบหลาย
ครับไรโอ
เผ็ดดีๆนี่
้
เป็นส้มตำพริกครับ
ส้มตำพริก
เอิญใส่ผักตามอายุ
โบใส่พริกตามอายุครับ
ใส่พริกตามอายุ
แมน
โอ้
สุดยอดเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายครับ
แซ่บทั้งฝ่าเลยเนาะ
แซ่บครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ยังนี่
ช่องสายหำบันเทิงครับผม
นี่ก็เอิ้นอิหยัง
เอาเลยครับเด้อ
สลัด
เดี๋ยวจำบิก่อนจำบิ
ยังจำเป็นเนาะภาษา
จำนี่แหละนี่แหละนี่
กินหลายคนแซ่บเลยเนาะ
เบิ่งด้วยครับเด้อ
กินหลายคนแซ่บเนาะ
กินหลาย
กินหลายแซ่บหลาย
กินหลายอิ่มหลายนี่
เออ
พี่น้อง
โอ้ แซ่บหลายเลยครับโอเค
ติดคอเลย
หำหำหำ
พออะไรครับ พออะไร อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ส้มตำ
ไม่ใช่แม็กตำใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ไก่พี่น้อง โอ้ยปีกตัวนี้
โอ้ยปีเกอร์
ปีกรุดแล้ว
กินไรเด้อเดี๋ยวบินเลย
ยึดปีเราจะบินขึ้นกันอะไรครับ
บินไปใส่ครับ
บินไปหาเธอ
นะครับ แซ่บหลายอันนี้บักฮุง ใส่มือเลยนี่
เบิ่งดี
กินตัวไหนครับนี่มันนี่กินกลางแจ้งครับ
กินนอกบ้านครับวันนี้
นอกบ้านครับ
สร้างหิวบ่นี่สร้างนี่
สร้างกินยาครับ
เบิ่งเห็นหยังเนาะ อ่ะ
ข้าวเหนียวเนี่ย กินเป็นบ่เนาะนี่แม่นคนลาวนำข้าวเหนียวนี่กินบ่เป็นนี่นี่
เอาคนกินกับ
คนช่วยครับ
กินนะ
ลูกครึ่งครับ อวยอุบลนะครับ
ลูกครึ่งครับไทยไอ้สุรินทร์อุบล
ขึ้นอุบล
บน
ลูกครึ่งครับ
อันนี้โคกกุ้งโคกกุ้ง
ควบกรุงควบกรุงบ่
น้ำปลาแล้ว
นี่ครึ่งควบลูก
ครึ่งลูกครับ โอ้แซ่บหลายครับ
โอ้โหกระเด็นเลย อร่อย นะเอาขึ้นมานะ
บ่
มาเด้อครับพี่น้องครับมาเด้อครับเด้อ
โอ้ไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มาเด้อครับพี่น้อง
บ่บอกหลายเดี๋ยวผมเดี๋ยวกินมาสั่งเขา กินเหมือนก่อนอีก
กำลังเคยกินครับไก่วิเชียรครับ
ใส่ดูครับ
ไก่วิเชียรบุรีบ่
ครับผม
ไก่ยัง
สุดยอดหลาย หลายแซ่บหลาย
กินไข่บำรุงไข่นะพี่น้องเอ้ย
เอาบ่บ่
เอา
กินผู้เดียว
เด้อ ไข่สดๆเลย
ว้าว
หวาน
อ๋อ
เอามันนี่มันหิวแห้งครับ มันมาจากสนอ
ฮอนครับฮอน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 
แล้วบางนัดกำลังมาบางนึง อาหารสร้างแล้วก็อาหารคนมื้อนี้
แม่นแม่น
แม่นอยู่
ฮะ
ครับเจอสายบุญพอดีป่ะครับ
เดี๋ยวพอดีกินก็พอ
โอ้ บ่ฮู้ว่าช่องสายหำบันเทิงเลยครับเนี่ยแม่นบ่ควานสร้างหำบันเทิง
คอนทำบันเทิงครับ
อ่ะกินไปครับ นี่ครับนี่ผักนี่เขาเรียกว่าไปยังครับผักกาด กาดยังครับ
บ่แม่นประกาศเพิ่นผักไอ้ จำบ่ได้นี่
ไปใช้ต่อ
อากาศอากาศ
ประกาศบ่ได้ดอกเดี๋ยวมีเรื่อง โอ้ยคือฝนที่ตกไง
นะ
เดี๋ยวครับได้
ผักทงว่า
มาเด้อครับมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องใกล้บ้าน ใกล้เคียง ครับ
อ๋อ
มื้อนี้ก็
ทำนี่ก่อนนะครับ
ทำนี้ก่อนเลยครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายครับ ช่องสายหำบันเทิงนะครับ
ก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแน่
ติ๊งติ๊งขอบคุณครั
ครับ
บ
ครับ